กิจกรรมความเพียร5ครั้งที่14วันที่5ธันวาคม2567 Facebook พัชรินนาลินลักษณ์รหัส381 บัดนี้วันที่5ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่14ที่ข้าพเจ้านางสาวพัชลินนาเนรกขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมุลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรมมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยาบูชาแดค่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างตอ่อเนื่องเือสมันตาจักวาเลสูนอันตราคชันตุเทวตา สัทธมมังมูนิราชาัสสุนันตุสัขโมคขังสักเคกาเมจะรูเปคิริสิคาระตะเตจันทริเควิมาเนทีเปรัเทจคาเมตารุวานาคาเนเคหวัตถุมหิตเคเตภุมมา จะยันตูเทวาชาลทธาวิสมิยักทับคันทับพนาคาติทันตาสันติเกยังมูนิวาราชนังสาทโวเมสุนันตูธรรม,มะสวนา,าโลอายามพัทันตาธรรม,มะสวนาคาลอายามพัทันตา ธรรมะสวนักาโลอายมผาทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสลาณังขะฉามิธรรมังสลาณังขะฉามิ สังคังสารนังขชามิทูติยมปิพุทธังสารนังขชามิทูติยมปิทำมังสารนังขชามิทูติยมปิสังคังสารนังขชามิตัติยมปิพุทธังสารนังขชามิตัติยมปิทำมังสารนังขชามิตัติยมปิสังคังสารนังขชามินัตถิเมสารนังอัญญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะ โสติเมโหตุสัพพานติเมสารนังอัญยังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพานติเมสารนังอัญยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพา